กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องนางมารร้ายเช่นเดิม เข้าใจไหมว่าหมาเห่าใบตองแห้งคืออะไร
Ja, dat moet je kunnen zien.
หมาเห่าใบตองแห้งก็คือพวกที่
Dat is beter.
พูดจาไม่รู้เรื่อง
Ja.
มาทำงานเหมือนเดิมจ้า
Heb je gemist? Heb je me gemist? Ja,
ร้านเดิมๆนะคะเนาะ ร้านเดิม
Elke keer een andere personeel daar. Ja. Nee, dat gaat niet helemaal.
มองไม่เห็นละแสงมันส่อง ฝากสวัสดี FC ทุกท่านนะคะนะ พวกไปฟังพี่แมวมา ไปฟังพี่แมวมาไม่รู้ว่าให้ใคร
Nee, hierop.
ก็คงคนเดิมๆแหละเนาะ พวกหมาเห่าใบตองแห้ง พวกเนี้ยจิต ป่วยจิต
Hij doet niet zo deze dingen spelen. Als je geen die van is.
ไร้สาระ
Je moet hier daar
พอไปกินไก่ มันทำงานเหมือนเดิมค่ะทุกคน
Letterlijke woorden waren van, het zou leuk zijn als wij beiden met elkaar
อร่อยมาก
Nee, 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 nee.
Ik zei tegen hem, dat gaat het niet worden.
Nee, nee, nee. Nee, niet, als zij weggaat, moet jullie weg.
ขอเปลี่ยนแว่นก่อน เปลี่ยนแว่นแป๊บนึงเห็นชัดแล้ว พี่คะน้าไม่มีตีนกา แต่ปากเบี้ยวเหมือนเดิม คนมาสวยอ๋อยายป้อมพลังมดสวัสดีจ้า พี่ตาย พี่คณะหมูกรอบพี่เปียงฟ้าแสนไกลพี่ถนอมศรี สวยมีแต่คนอิจฉา น่าเบื่อคนสวยอะ ทำอะไรก็มีแต่คนอิจฉานะคะทุกคน โคตรเบื่อเลยอะ คนมันสวยอะ จิตใจก็ดี พี่ต่ายบอกว่าสวยเลือกได้
Je moet iets. Wat mis je?
คนพวกเนี้ย จมปักกับความแค้น เขาคงมีปัญหาครอบครัวแหละ
Mosterd. Voor de maaltijd. Monster. Oh man. Heb je vrijdag vrij, Erwin?
Kan niet.
เบี้ยวเหมือนเดิมค่ะ สารแหน่
Ja, volgens mij heb ik wel.
สวยแค่นี้ก็ยังมีคนเอาอิจฉาแล้วอะ นี่
Hier eten toch, Erwin?
สโลแกนนางมารปากต้องเบี้ยว พวกนี้เขามีปัญหาครอบครัวค่ะพวกลูกเมียน้อย พวกป่วยจิต ป่วยกายไม่พอป่วยจิต อีป่วยจิต
Ja, maar school moet er zijn, hè? Hey, goed zo.
เมื่อไหร่จะตุยมึงอะ
Kijk niet tegen je. School moet er zijn.
จะได้ซื้อโลงศพไปให้
Alleen is niet zo
คนเพียบเลย คนเยอะมาก ข้างๆก็มีแต่หนุ่มๆ คิดถึงทุกคนนะคะ เหรอ น้องเมือกเหรอ กรรม นั่นแหละผลแห่งกรรมค่ะ ช่วงนี้นางมารงานยุ่ง ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ร้านเดิมที่กินทุกวันเนี่ย พยายามจะขึ้นไลฟ์สดทุกวันมันไม่มีเวลานะคะทุกคน ต้องเอางานก่อนนะใช่ไหมพี่ตาย ติดแน่นเลย
Je moet Bambus moet ingeleverd worden.
อร่อยค่ะ
Bambus.
แต่
Bambus.
บ๊อบบุม
Auto.
บ๊อบบุม ปั่นเบ้งจ้า
9 juni.
ขึ้นแป๊บ เดียวค่ะ
Het is een coulissenbus. We gaan het daarover hebben later.
โชว์อะไรอีกอ่ะ พี่ใบย่า เดี๋ยวโชว์กันสองคนพี่ต่าย
Eerst mijn verdiensten beschrijven, daarna gaan we terug.
สวัสดีพี่ใบย่าค่ะ
Maar de cruisebus inderdaad,
อร่อย
dat is voor service niet doen. Ik kan gewoon service niet doen. Al 6 jaar niet meer.
นางมารมีแต่ความสุขนะคะ ไม่เครียดแค้นใคร ก็ดูหน้าดิ ไม่อิจฉา ใคร
Stukje bom dan.
ไม่ว่าให้ใคร แต่สาบ ไปฟังพี่แมวมา ไม่รู้ว่าพี่แมวว่าให้ใคร ก็เลยบอกว่าพวกหมาเห่าใบตองแห้ง พวกนี้ไม่มีราคา พวกขอทาน หลอกแดก หลอก FC แดก ไม่มีปัญญาหางานทำ พี่ใหม่มาเหรอ
Nee, geloof, je gaat goedkoop, hè? Ja. Ja, toch?
ด่าไม่ได้พี่ใหม่ คนเยอะ
Ik koop er nog een 7
คนเยอะด่าไม่ได้ อยู่ร้านอาหาร
7, 6, 6.
ผู้ชายเต็มแล้ว พี่อีกวินสวัสดีจ้า ผู้ชายเยอะ ทองดีแสงสินสวัสดีจ้า
Alleen maar goed.
9 นาทีเองคนเยอะเยอะ
Er zijn ook nadelen.
แสดงว่าคิดถึงนางมารใช่ไหม
Wel altijd aan jou over. Dat is niet doen.
ไม่มีตีนกานะคะ
Niet? Niet samen.
อ้าวมีนี่หว่า
Nee?
พี่ฟ้าลียา
Ja.
มาแป๊บเดียวค่ะมาทักทาย เดี๋ยวก็ไป อุ้ย ได้ข่าวว่า
Ja.
มีคนจะถอนสัญชาตินางมารเหรอ อีกระจอก อีหมาเห่าใบตองแห้ง อีบ้า อีควาย อีหมาขี้เลื้อน มึงเป็นรัฐมนตรีไง กูไม่ได้ค้ายา กูไม่ได้ก่อความวุ่นวายนะ อีมะเร็ง อีควาย จะมาถอนสัญชาติกู อีกะหรี่ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะ อีดอก ดูแลตัวเองให้ดีก่อน ไปรักษาตัวเองให้ดีก่อน อีควาย ระวังผัวมึงจะทิ้ง แหม จะมาถอนสัญชาติกู เออ อีควาย อีโง่ อีกระจอก
Nee.
ถึงบอกไง หมาเห่าใบตองแห้งนะมึง
Maar dat weet iedereen.
อีจิตอัปปีจันไร ไม่ได้ด่านะ ด่าคนไม่เป็น
Ook gewoon meer die van Scandinavische
ตอแหล
Hun rules liggen daar.
มึงต้องเอา
Niet daar.
มึงต้องให้กูอะเลิกเป็นลูกพ่อกูก่อน จากนั้นมึงก็ถึงถอนสัญชาติกูได้อีควาย เอาความคิดอะไรมาคิด
Oké.
FC เขาเล่าให้ฟัง จะมาถอนสัญญากู อีควาย อีลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน อีมะเร็ง ตุยตุยไปซะมึงอะกูซื้อโลงศพให้ ตายมึงอะตาย จะมาถอนสัญชาติเขาอะ มันจะมาถอนสัญชาตินางมารค่ะทุกคน มึงบ้าเปล่า มึงฝันไปเปล่านะ ผัวมึงไม่เยไงอีดอก
Ja.
หรือหีมึงเน่า ผัวมึงเลยไม่เย ตอแหล มึงจะมาถอนสัญชาติกู
Interessant. Zo duidelijk.
มึงนี่มันบ้า โรคจิต อีมะเร็ง อีป่วย
Niet
อีป่วยจิต
inderdaad
นางมารด่าใครอะ อ๋อ ด่าอีป่วย จิต
Maar leuk, maar ik heb even gekeken
ถ้ามันไม่ยุ่งกับกูก่อนกูก็ไม่เคยด่าใครนะ
toch telefoon. En het allemaal op dezelfde manier ook. Ja, maar verder,
สมน้ำหน้า มึงกับ กูอะคนละ
hey, laat telefoon even met rust, Jackson.
ชั้นกัน
Maar ga.
อย่าหมาเห่าใบตองแห้งทำให้ได้ด้วยอีดอก อีลูกกะลี พ่อแม่มึงก็ยังไม่เอามึงเลย
Ja, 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 ja.
ญาติพี่น้องมึงอะ
Waarvoor, ja.
มีใครก็เอามึง ตอแหล
Oh, oké.
อุ้ยอาจารย์เอื้อยมา ขอโทษนะคะ
Maar dat moslims ook, die
พอดีด่า
hetzelfde, hetzelfde. Die hebben ook een hetzelfde ketting.
คนที่ มันจะมาถอนสัญชาตินางมารค่ะอาจารย์เอื้อย
Hetzelfde soort. Tuurlijk.
พี่อีกบิน มันถอนสัญชาติได้ด้วยเหรอ ทำได้ด้วยเหรอ เกิดมาเพิ่งได้ยินนี่แหละ
Ja.
พี่เพียงฟ้า เขาจะมาถอนสัญชาตินางมาร พ่อกูเป็นคนเนเธอร์แลนด์ แม่กูเป็นคนไทย มึงจะมาถอนสัญชาติกู นะ
Dat is de beste.
อีบ้า อีสมองหมาปัญญาควาย นะมึงบ้าหรือโง่ใช่ไหมพี่เพียงฟ้า
Ja, vooroordelen zijn ook gewoon zo.
อีหมาเห่า ใบตองแห้ง
Als men, tenminste, dat is voor mij.
น้อง ก๊อฟ
Maar voor heel veel mensen is het niet zo, denk ik. Iedereen denkt daar anders over.
พับเบิลฝากความคิดถึงนะ
Ja, ja. Ja, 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 ja.
ถอนสัญชาติกูอี ดอก
Ik ben tussen Nederlanders opgegroeid, weet je.
เอาตัวเองให้รอด ก่อน
Nederlandse mensen om me heen, op de lagere school ook.
เอาตัวเองให้รอด ก่อนตอแหล
Ik heb heel veel dingen gezien en meegemaakt.
ช้างลากเย็ด
In mijn tijd had je geen Turken Marokkanen in die tijd. Ik kwam later in mensen
หยาบคาย
en dan op mijn werk, Dat is ook niet fatsoenlijk vriend en ik
มึงอะ
18 was.
ไม่มีอนาคตหรอก
G10.
คนอย่างมึงอะ
2 jaar later is die Marokkaan erbij gekomen.
จมปักกับความทุกข์
En dat was het toen de tijd wel.
จมปักกับความแค้น จมปักกับความ
Echt waar.
อิจฉา
Later, later, later.
มึงอะสวยไม่ได้ครึ่งกูหรอก
Een paar Surinaamse Etienne of zo had hij
ระวังผัวมึงจะทิ้ง
Maar je monteert, ja, je weet hoe we het doen met de tanden.
ตอแหล ตอแหล
Nee.
ทำบุญเอาหน้าภาวนากันตายอีตอแหล เตรียมลงศพไว้
Etienne komt ook uit Zuidoost vandaan, hè?
จะตายไม่ตายแหล่เลยอีดอก รักษาตัวเองให้ดีก่อนอีเหี้ย
Oh, Lando, ja.
จะมาถอนสัญชาติกู อีเวร สารแหน่ พอละเลิกด่า
Oké.
อร่อย พี่มิยาวดีป้าส้ม
Etienne, die was van Amsterdam. Hij heeft geen team, op stoepel bezig.
อุ้ย สวัสดีลุงพลป้าแตนนะคะ
Ja, Etienne, die had een geen toetsen en maakte een eigen idee.
เป็น FC นะคะ เป็น FC ลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่เปลี่ยนใจค่ะ อยู่ในใจเสมอ ที่หายไปเนี่ยทำงานค่ะ
Oh ja, nou.
ได้พวกที่ด่านางมารนะ สวยขนาดนี้ไม่มีผัว
Straf. Ik kan ook aan.
ถึงกูไม่มีผัว
Hij weet het wel.
แต่หีกูอะ
Dat doen ze thuis met mijn vrouw kan.
ไม่เคย ซ้ำ
Avond gedaan, weet ik wel.
ถึงกูไม่มีผัว
Dat wordt volgens mij, hè, dat weet ik niet zeker.
แต่หี กูอะ ไม่เคยซ้ำค่ะอีดอกจะบอกให้
Ja? Ja?
กูไม่ต้องมีผัวเป็นตัวเป็นตน หรอก
Ja, ja, ja. Oh. Oh, dat weet ik niet.
อุ้ย พี่ใหม่ สมัยนี้เขาไม่ล้างโถส้วมอ่ะ
Ja.
เขากดลิฟต์ถึงกูไม่มีผัว แต่หีกูไม่เคยซ้ำอีดอก
Ja, maar als je strafblad hebt, ben je automatisch verdachte.
อร่อย
Deze Ja, dat bedoel ik dus.
อีพวกขี้แพ้
Dan moet het ja, dat heb je dan
อีพวกหน้าไม่สวย อีพวกหน้าดำ อีพวกไม่มีสมอง
Wat zie
อีพวกแค้น แค้นฝังหุ่น อีพวกไม่มีศาสนา อีพวกผัวไม่เย มีผัวผัวไม่เย ผัวกูมาแล้ว นัดทีผัวอีมาน ผัวกูมาแล้ว กูต้องลงแล้ว เดี๋ยวมันเอาไปด่ากูอีก ผัวมา ไปศัลยกรรม แต่ปากเบี้ยวเหมือนเดิม หนักหัวพ่อมึงเหรอ หนักหัวพ่อมึงเหรอ อีมะเร็ง จะมาถอนสัญชาติกูอีตอแหล ก่อนที่มึงจะถอนสัญชาติกูอะ มึงไปรักษาตัวมึงเองก่อน อีกะลี ตอแหล อีทำบุญเอาหน้าภาวนากันตาย กูคิดว่ามึงเป็นคนดีที่ไหนได้ ยิ่งกว่านางมารอีก อีควาย อุ้ยที่รักอะ มาขอดูดหำหน่อยสิ มาขอดูดหำหน่อย กูทัวร์ลงอีก ใช่ไหม จะมาถอนสัญชาติกูอะ มึงดูตัวเองก่อน อีตอแหล เนี่ยจะมาถอนสัญชาตินางมาร อีเหี้ย ฮะ มึงเป็นใคร มึงจะมาถอนสัญชาติกูอะฮะ มึงอย่ามาเล่นกับกู อย่ามาเล่นกับระบบ นะ อีขี้แพ้ อีหมาเห่าใบตองแห้ง นะ อีจิตป่วย นะ สมองมึงอะมีแต่มะเร็งนะ ผีมึงก็เน่า ผัวมึงไม่เยหรอก เท่านี้แหละ จบแยก
In de
สนุกสนานนะคะ ทุกคน นางมารด่าใคร นางมารด่าลอยๆค่ะ ด่าอีโรคจิต อีป่วยจิต นะ พ่อแม่มันไม่สั่งสอน ปล่อยให้ลูกมานั่งด่าคนอื่น ตอแหล อุ้ย 22 นาที คนดูเป็นร้อย สวยรวยและเก่ง สวัสดีค่ะ ไปแล้ว เออ ไป